ข่าวด่วนครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยจะมาพูดถึงพี่หญิงลีนะครับพี่หญิงลีศรีชุมพลหรือว่าเจ้าของเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรนั่นเองนะครับต้องบอกว่าพี่หญิงลีเนี่ยก็รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอย่างดี แล้วก็ชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่มีฐานแฟนคลับเยอะนะครับ แล้วอุ้มอิ้มก็เลยได้ฟังข้อคิดจากพี่หญิงลีศรีชุมพลเนาะในการใช้ชีวิตของการเป็นศิลปินนะครับ ซึ่งพี่หญิงลีเนี่ยก็ได้มีการสอนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยในการวางตัวอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งพี่หญิงลีนะครับก็ได้บอกน้องอุ๋งอิ๋งบอกว่าการจะเป็นศิลปินเนี่ยเราก็ต้องดู feedback จาก FC แฟนคลับบ้างนะครับ แต่อย่าสูญเสีย ความเป็นตัวตนของตัวเองนั่นเองนะครับทุกคนซึ่ง พี่หญิงลีก็ได้ให้เหตุผลว่าการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยดีที่สุดแหละ แล้วก็การฟัง ข้อความคอมเมนต์ของ FC แฟนคลับหรือคำตำหนิติติงเนี่ยเราก็ควรฟังบ้าง แล้วก็เอามา balance กันในการใช้ชีวิตของการเป็นศิลปินนั่นเองครับทุกคนโอ้โห บางคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับว่าพี่หญิงลีเนี่ยพูดแบบนี้ แต่ความหมายมันลึกซึ้งมากๆนั่นก็คือ จริงๆว่าพี่หญิงลีเนี่ยเขาก็เป็น ศิลปินที่ อยู่นะครับจังหวัดบุรีรัมย์เนาะพุทไธสงซึ่งฐานะก็ไม่ได้ร่ำรวยมาก แล้วก็สู้ชีวิตมาเหมือนกันกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าพี่หญิงลีเนาะเป็นคนที่โอ้โหสร้างผลงานแล้วก็ถือว่าเป็น นักร้องลูกทุ่งซุปตาเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นนักร้องลูกทุ่งซุปตาของวงการเลยก็ว่าได้ เพราะว่าได้ร่วมงานกับพี่เบิร์ดธงชัยนะครับ ได้ร่วมโอ้โหหลาย ๆ อย่างเลยแล้ววันนี้ พี่หญิงลีเนี่ยก็แปลว่าติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะ เพราะว่า ทราบว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่มีฐานแฟนคลับเยอะใช่ไหมครับ ก็แปลว่าทราบดีว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีฐานแฟนคลับเยอะนะครับ แล้วก็ บอกสอนน้องดีมากๆนะทุกคนบอกสอนน้องดีมากๆ คืออุ้มอิ้มได้ฟังแล้วก็ตอนแรกอาจจะไม่ได้คิดอะไร แต่พอเรามาย้อนแล้วเราก็มาคิด อีกทีหนึ่งคือโอ้โห พี่หญิงลีพูดได้ดีมากๆนะครับ ในการวางตัวต่างๆ ถามว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยดังขึ้น แล้วเปลี่ยนไปไหม เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนนะที่นี้คือน้องเปลี่ยนการวางตัวคือต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว คือทุกคนต้องบอกว่าน้องเนี่ยหนึ่งได้รับพรีเซนเตอร์ของคลินิก 2อุ๋งอิ๋งเนี่ยได้รับงานรีวิวต่างๆ จากแบรนด์สินค้าต่างๆ ได้ไปขายสินค้า ส่วนมากจะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมความงาม ผลิตภัณฑ์ ดูแลเรื่องผิวเรื่องความงามนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการวางตัวของน้องเนี่ยเปลี่ยนไปแน่นอน คือต้องวางตัวเขาเรียกว่าอะไรต้องวางตัวให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรมีชั้นเชิงมากยิ่งขึ้น ถ้าเปรียบเทียบเมื่อก่อนนะทุกคนอย่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็คือเป็นศิลปินที่โอ้โหยูทูบเบอร์ค่อนข้างที่จะถ่ายน้องแบบทุกๆเวลาจริงๆนะครับ แล้วคราวนี้พอภาพที่ออกมาแล้วเนี่ยอย่างทุกคนได้เห็นว่าบางทีก็ไม่เหมาะสมบ้างนะครับ บางทีหลายคนอาจจะบอกว่า เห็นแล้วก็คือไม่เหมาะสมบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคน แล้วก็อุ้มอิ้มข่าวกระแสมองว่า คือการเป็นยูทูบเบอร์ของ อุ๋งอิ๋งไม่ใช่การเป็นยูทูบเบอร์การใช้ยูทูบเบอร์ในการถ่ายของอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจเนี่ยนะครับอุ้มอิ้มมองว่า คือดีแล้วในการถ่ายทำต่างๆ แต่ทีเนี้ยการวางตัวนะครับ อาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงในการเขาเรียกว่าอะไรอะ ในการใช้ชีวิตนะครับทุกคนต้องเปลี่ยนไปแน่นอนแหละ เพราะว่าน้องก็คือเป็นซุปตาร์แล้วนะ เป็นซุปตาร์แล้ว แล้วก็จะให้ยูทูบเบอร์แบบว่ามาถ่ายทุกอิริยาบถแบบเดิมก็ น่าจะเป็นไปได้ยากแล้วนะครับ เมื่อก่อนคืออุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ย เข้าไปถ่ายน้องก็คือเข้าไปถ่ายได้เลย อาจจะขออนุญาตบอสโจ แต่ทีเนี้ย ในการเข้าไปถ่ายณตอนนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสมองว่า นะครับ มองว่าอาจจะต้องเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ ในการถ่ายทำเนาะอาจจะต้องขอบอสโจก่อนว่าจะถ่ายในเรื่องอะไรถ่ายคอนเทนต์ในเรื่องอะไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยได้รับ เป็นพรีเซนเตอร์แล้วเนาะ ก็โอ้โหน้องก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ สุดยอดมากๆ แล้วก็คือดีใจทุกคนที่เหล่าบรรดาศิลปินดัง ๆ เหล่าบรรดาศิลปินที่เป็นแบบซุปตาร์ลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาชื่นชมน้องนะครับ มาชื่นชมน้องแล้วก็มา ให้กำลังใจน้องแล้วก็สอนน้อง คือมีแต่ข้อคิดดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ อาจจะเป็นคำพูดสั้นๆที่แบบว่า ไม่ได้มีใจความเยอะ แต่พอเราเอามาคิดจริง ๆ แล้วเนี่ยพี่หญิงลีสอนน้องไว้ได้ดีมากๆนะครับ สอนน้องไว้ได้ดีมากๆ คือสุดยอดมากสมแล้วที่เป็น ซุปตาเนาะสมแล้วที่เป็นซุปตาของประเทศไทยนะครับ พี่หญิงลีฝากผลงานเอาไว้ได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอใจเธอแลกเบอร์โทร แล้วก็เพลงอะไรอะคาปูชิโน่นะครับ เป็นเพลงที่แบบว่าโด่งดังมากๆนะ วันนี้ถ้าทุกคนได้ฟังดีๆนะครับ เมื่อวานนี้เนาะที่พี่หญิงลีพูดอะคือดีมากๆ สอนน้องแบบ วางตัวให้เอาคำพูดของ FC แฟนคลับ มาใช้ชีวิตร่วมกับตัวเองคือมาปรับปรุงนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตตัวเองให้เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดนะครับสำหรับสิ่งที่พี่หญิงลีอยากจะสอนน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็ เป็นคำสอนที่ดีมากๆนะทุกคนวันนี้ขับรถไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยอาจจะแบบว่าวกไปวนมานิดนึงนะครับ เพราะว่า รถเยอะมาก <laughs> รถเยอะมากนะครับ แล้วก็อุ้มอิ่มก็คือ โอ้โห ขับรถแบบว่า คนเดียวด้วยวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ ช่วงนี้อาจจะแบบเดินทางบ่อยนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ได้รับงานค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เป็นงานรีวิวใดๆนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามา support ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ วันนี้คืออยากจะพูดถึงพี่หญิงลีแบบ คือมันประทับใจเนาะมันประทับใจจริงๆครับทุกคน ที่พี่หญิงลีสอนคติกับน้องนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเป็นคำพูดสั้นๆ ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่าพออุ้มอิ้มเอามาแกะ อุ้มอิ้มเอามาคิดแล้ว พี่หญิงลีสอนดีมากนะครับ อุ๋งอิ๋งไม่จำเป็นต้องฟังคำติชมทั้งหมดก็ได้ ถ้าตัวเองพูด ถ้าตัวเองทำดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าอันไหนที่เป็นเหมือนที่คำที่เขาติชมจริงๆ น้องก็สามารถเอามาปรับได้นะครับ เอามาปรับปรุงตัวเองได้ครับทุกคน นี่แหละคือคำที่พี่หญิงลีอยากจะสอนเนาะ ให้มัน balance กันที่สุด แล้วก็จะอยู่ในวงการนี้ได้นานมากที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ น้องเก่งมากอุ๋งอิ๋งวันนี้เข้าห้องอัดนะครับสำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อย เพลงสุดปังบอกเลยว่าตั้งแต่ยังไม่ปล่อยเพลงเลยอะตั้งแต่มีแต่ชื่อเพลงออกมาคือ โห <laughs> ติดแฮชแท็ก 16 ล้านเป็นไปได้ยังไงนะครับ กระแสของน้องแรงมากจริงๆ สมที่พี่หญิงลีบอกนะว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีแฟนคลับเยอะจริงๆนะครับ ก็จริงก็ต้องยอมรับว่าจริงนะครับ น้องมีแฟนคลับแบบมหาศาลจริงๆนะครับสำหรับลูกสาวของเรา อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่น่ารักมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ อุ้มอิ้มอาจจะพูดวกไปวนมานิดนึงนะครับ ทุกคนคือเป็นคนแยกสมองไม่ค่อยถูกวันนี้ขับรถไปด้วยใช้สมาธิ แล้วก็คุยกับแฟนคลับ FC ไปด้วยคืออยากคุยก็อยากคุยนะครับ แล้วก็อยากขับรถก็อยากขับรถนะครับ <laughs> โอเคนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้รักทุกคนนะครับ